สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำเสนอหน้าจอ CarPlay นะครับเหมาะสำหรับใช้ทดแทนที่จับมือถือของเรานะครับตัวนี้นะครับก็จะมีรองรับตัว GPS นำทางนะครับแล้วก็จะมีสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธนะครับหูฟังบลูทูธและสามารถเชื่อมต่อมือถือได้พร้อมกันนะครับแล้วก็จะมีระบบแอปนะครับแล้วก็จะมีรับโทรศัพท์ครับโหมดรับโทรศัพท์แล้วก็รองรับเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับตัวนี้ก็จะผลิตจากที่จีนนะครับผมจะใส่ที่จับมือถือนะครับเปลี่ยนนะครับก็คือใช้หน้าจอแทนนะครับ ก็ที่จับมือถือผมก็จะไม่ใช้แล้วนะครับเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเปิดฝาออกมาก็ไม่มีอะไรนะครับเปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอนะครับพร้อมเคสติดมาด้วยนะครับขนาดหน้าจอก็จะเป็น ห้า นิ้วนะครับความละเอียดภาพชัดนะครับหน้าจอก็ หนึ่งพันแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับแล้วก็จะมีหัวบอลนะครับยึดนะครับขาจับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีสายเสียบมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นช่องใส่ Memory Card นะครับก็คือสูงสุดใส่เมมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จี บี นะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับที่รองรับใส่เมมต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวสายไฟนะครับอ่าแล้วก็ขาจับหัวบอลนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับข้างในนะครับสายไฟก็จะมีสายไฟสองเส้นนะครับ สีดำและสีแดงนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นขาจับนะครับหัวบอลนะครับ อ่ามายึดกับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวติดตั้งนะครับอย่างแรกก็คือเอาที่จับมือถือเอาออกก่อนนะครับถึงเวลาเอาที่จับมือถือออกนะครับอย่างแรกนะครับเราก็ใช้ประแจ L นะครับคลายน็อตออกมานะครับเอาที่จับมือถือเอาออกให้หมดเลยนะครับไม่ได้ใช้แล้วนะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีบาร์แฮนด์นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอา ขานะครับขาจับนะครับใส่เข้าไปนะครับล็อกตำแหน่งนะครับที่เราต้องการหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาใส่แหวนรองลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับใส่บูทนะครับ ถ้าบูทมันพอดีนะครับแล้วมันใส่ไม่ได้แบบนี้นะครับเราก็บูทออกนะครับเอาแหวนรองไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่น็อตนะครับก็คือเป็นน็อตตัวเมียนะครับเป็นน็อตกลางคายในตัวเลยนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าใส่ให้เสร็จสิ้นเลยนะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เซตวางตำแหน่งนะครับแล้วก็ล็อกนะครับหัวบอลนะครับที่ฐานของเราแล้วก็หัวบอลตรง ที่ยึดจอนะครับแล้วก็ตั้งตำแหน่งนะครับเอาที่เราดูหน้าจอถนัดนะครับ กะระยะตั้งประมาณนี้คร่าวๆนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปไล่สายไฟนะครับก็คือต่อสายไฟ แกะชุดสีออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแกะชุดสีนะครับเราจะคลายน็อตสองตัวแกะชุดไฟหน้าออกก่อนนะครับ แกะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะคลายน็อตตรงข้างล่างนะครับคลายน็อตก็เป็นน็อตหัวแฉกนะครับ คลายน็อตสองข้างเลยนะครับ คลายน็อตเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะงัดชุดแกะสีนะครับ ก็คือใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวงัดชุดสีงัด ตามมุมออกก่อนนะครับ ข้างแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปงัดอีกข้างหนึ่งนะครับ งัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่องัดชุดสีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมตัวเอาชุดสีไฟหน้าออกนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ง้างนะครับ จับประคองข้างล่างนะครับ ง้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เมื่อง้างออกเรียบร้อยนะครับ เราก็ค่อยเอาออกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันติดชุดปลั๊กไฟหน้านะครับ เราก็ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เมื่อถอดปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ค่อยเอาชุดไฟหน้าเอาออกนะครับ เอาออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะถอดน็อตนะครับ ก็คือถอดน็อตตัวฝายึดครอบสีข้างบนนะครับ ก็จะมีตัวตรงกลางหนึ่งจุดนะครับ คลายน็อตออกมาเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ข้างละสองตัวนะครับ ตรงใต้ฝายึดครอบสีข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างด้วยนะครับ สองฝั่งเหมือนกันนะครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ต้องคลายน็อตนะครับ ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ฝายึดชุดสีข้างบนนะครับ หลังจากคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะงัดชุดสีนะครับ ก็คือฝาครอบข้างบนนะครับ เราก็งัดออกมาเลย หลังจากถอดฝาครอบชุดสีเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเจอน็อตสองตัวนะครับ ใช้ไขควงหัวแฉกนะครับ คลายน็อตสองตัวออกมาเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและทั้งขวา คลายน็อตสองตัวออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการถอดชุดสีฝาบนนะครับ โดยกดข้างล่างพลาสติกตรงคอนโซลนะครับ แล้วก็ค่อยเอาชุดสีออกมานะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่สายไฟก่อนนะครับ ยังไม่ต่อนะครับ อันนี้คือสายไฟนะครับ ก็จะเป็นสายสีแดงขั้วบวกนะครับ สีดำนะครับ ก็จะเป็นขั้วลบ อย่างแรกนะครับ เราก็เสียบปลั๊กก่อนนะครับ ไล่สายก่อนนะครับ ดูนะครับ มันจะมีลูกศรชี้อยู่นะครับ เข้าหากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ เข้าให้มันดันลึกสุดๆเลยนะครับ เมื่อดันสุดเรียบร้อยนะครับ เราก็ล็อกเกียร์ไว้นะครับ อ่า แล้วเราก็วางตำแหน่งนะครับ ไล่สายก่อนนะครับ ถึงเวลาติดรีเลย์เพิ่มนะครับ เวลาเปิดบิดกุญแจ สวิตช์กุญแจนะครับ ก็จะมีรีเลย์ดักรอไว้นะครับ แล้วก็หน้าจอของเรานะครับ จะทำงานปกติเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างไล่ให้นะครับ ก็คือไล่สายไฟให้ครับ เข้าต่อรีเลย์ให้นะครับ หลังจากช่างเดินสายไฟต่อเข้ารีเลย์เรียบร้อยนะครับ ผ่านสวิตช์นะครับ ก็อย่างน้อยก็จะมีรีเลย์ดักรอไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้หน้าตาคร่าวๆนะครับ ส่วนรีเลย์อื่นๆนะครับ ก็จะเป็นรีเลย์ไฟสปอตไลท์นะครับ ที่ผมพ่วงไว้อยู่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือสายกาวนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ มาดูสายตรงนี้นะครับ คือสายน้ำเงิน อันนี้ก็คือจะเป็นสายบิดกุญแจไฟติดนะครับ ก็คือสตาร์ทนั่นเองนะครับ คือสตาร์ทรถนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างไล่สายไฟให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เมื่อช่างไล่สายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่สายให้ดูนะครับ สายน้ำเงินนะครับ มาจากเส้นข้างบนต่อปุ่มสวิตช์กุญแจนะครับ ต่อไปนะครับ สายสีแดงนะครับ เป็นคู่บวกนะครับ ผ่านรีเลย์ตรงนี้นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับรีเลย์ดักรอแล้วนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ก็เสียบประมาณนี้นะครับ ต่อรีเลย์นะครับ แล้วเห็นป้ายไหมครับ ป้ายที่เขียนว่า B บวกสิบสองโวลต์นะครับ ก็คือสายไฟคู่บวกนะครับ มาจากหน้าจอนั่นเองนะครับ เข้าผ่านรีเลย์ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวประกอบชุดสีรถกันเลยดีกว่านะครับ ประกอบชุดสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง test ก่อนนะครับ ว่าหน้าจอติดไหมครับ บีบกุญแจปุ๊บอ่าหน้าจอขึ้นเรียบร้อยนะครับอ่าหน้าตาประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว
หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่าท่านผู้ชมสงสัยว่าอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ก็คือช่องใส่ memory card นะครับ แล้วก็ช่องหัว Type C นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราใช้ไขควงหัวแฉกนะครับคลายน็อตสามตัว เราก็คลายน็อตมาเลยนี่ เมื่อคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ ประคองไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝาออกมาได้แล้วนะครับ มาดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่เมม ช่องชาร์จหัว Type C นะครับ ก็ต่อไปก็ใส่เมม ใส่ช่องนี้เลยนะครับปุ๊บใส่เข้าไปเลย ผมจะลองใส่เมมดูนะครับ ว่าเครื่องมันจะอ่านประมวลผลไหมนะครับ เอาเล็กจิกเข้าไปนะครับ มันจะดังเข้าล็อกนะครับ อ่า เล็กจิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเข้าล็อกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องหัว Type C นะครับ ก็ ไว้ชาร์จ มือถือได้นะครับ น่าจะชาร์จได้นะครับ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ได้พกสายชาร์จมานะครับ ก็ลองดูนะครับช่องนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ต่อไปนะครับ ใส่เมมสีเรียบร้อยนี่ผมก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ปิดฝานะครับ สาเหตุที่ ทำฝาอย่างนี้มานะครับไขน็อตเข้าไปนี่ก็คือการขโมยนะครับ ขโมยเมมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่ข้อเสียคือจะแกะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็คือต้องคลายน็อตออกมานะครับอ่ะไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ หน้าจอ CarPlay สำหรับติดตั้งมอเตอร์ไซค์นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากติดตั้งที่จับมือถือนะครับ อยากใช้หน้าจอแสดงผลแบบว่าคือไม่อยากให้มือถือรับภาระตากแดดตากฝนนะครับ ให้เราใช้หน้าจอตัว CarPlay ดีกว่านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ หน้าจอจะแสดงผลประมาณนี้นะครับ เปิดสวิตช์เรียบร้อยนะครับ เป็นรูปบิ๊กไบค์คนขี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วผมได้ใส่ memory card เรียบร้อยนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเคนะครับ หน้าจอแสดงผลให้กรอก password นะครับ ในคู่มือนะครับ ในกล่องมีให้กรอกอยู่นะครับ ก็คือเขาบอกรหัสมาศูนย์สี่ตัวนะครับทำการปลดล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้คนขโมยนะครับ หน้าจอของเราไปนะครับ เพราะว่าเขาล็อก password ไว้นะครับ ให้เรากรอก password ศูนย์สี่ตัวนะครับ ในคู่มือมีบอกนะครับ แล้วก็กดคำว่า yes นะครับ หลังจากนั้นนะครับปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีปุ่ม Home นะครับ ปุ่มปรับแสง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ มีวันที่นะครับ นี่วันเวลานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็แอป CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธหูฟังนะครับ แนะนำนะครับ เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเนี่ย ถ้าเราเชื่อมต่อ CarPlay แล้วนะครับ ให้เราเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธโดยตรงผ่านตัวหน้าจอตัวนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเสียงมันจะติดนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับบลูทูธเนี่ย หูฟังบลูทูธก็ไม่มีเสียงเพลงวิ่งนะครับ ก็ให้เราเชื่อมต่อบลูทูธโดยตรงผ่านหน้าจอตัว CarPlay ดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ Memory Card นะครับ ถ้าเราใส่เมมไปแล้วจะแสดงผลไฟล์ตัวไฟล์หนัง ไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ ไป เอ็ม พี สี่ ทั่วๆไปนะครับ ก็รูปภาพประมาณนี้นะครับ คือเป็นไฟล์อ่าน Memory Card เป็นโฟลเดอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเข้าไปดูหน้าจอแสดงผลประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ Phone Link นะครับ ก็คือคล้ายๆเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Auto Android ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับ ต่อไปอันนี้ตั้งค่าเวลา แล้วก็เชื่อมต่อ Android Auto ประมาณนี้นะครับ แอปหน้าจอแสดงผลมีประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าแอปนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อ CarPlay ให้เราเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ ก็คือสำหรับ Apple นะครับ แล้วก็ค่าย iOS นะครับ เชื่อมต่อ iPhone ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ Android นะครับ พวก Samsung พวกแบรนด์ยี่ห้อต่างๆนะครับ ค่าย Android ก็เชื่อมต่อได้นะครับ ชื่อตัวบลูทูธนะครับ เป็น Car บี ที นะครับ แล้วก็ สี่ ดี ดี สาม นะครับ มันจะมีรหัสอยู่นะครับ ให้กรอก ศูนย์ สี่ ตัวในการเชื่อมต่อประมาณนี้นะครับ กดย้อนกลับนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แล้วก็อันนี้เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Memory Card นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์หนังนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไฟล์ใหญ่ไปก็ไม่อ่านนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับคือเป็นเพลงนะครับ เนี่ยผมโหลดมานะครับ ต่อไปนะครับ ภาพนะครับ นี่มีภาพให้ดูด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ภาพแสดงผลนะครับ ต่อไปนะครับ กดย้อนกลับออกนะครับ อันนี้ก็คือ Phone Link นะครับ เชื่อมต่อสามารถได้สองแบบนะครับ เห็นปะ CarPlay นะครับ แล้วก็มี Auto Android นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับ กดปุ่มย้อนกลับนะครับ ตั้งค่าเวลานะครับ แล้วก็ รูปเฟืองนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ พวกเกี่ยวกับตั้งค่า password นะครับ แล้วก็ตั้งค่าคืนค่าโรงงานนะครับ ก็คือลองอ่านในคู่มือนะครับ มันจะมีรหัสบอกอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ ตั้งค่าซาวเสียงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าสีหน้าจอนะครับ ความสว่างอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือผมปรับมั่วนะครับ ก็ลองกด ตั้งค่าเดิมนะครับ ก็กลับมาคืนค่าปกตินะครับ ต่อไป background นะครับ ก็จะมีสีภาพนะครับ ให้เรากดเลือกประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คือการตั้งค่านะครับ เบื้องต้นก็คือเกี่ยวกับ setting นะครับ แสดงผลหน้าจอนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือตั้งภาษานะครับ ผมลองตั้งภาษาไทยนะครับ ก็มันจะอ่านยากนิดนึงนะครับ มันยังไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ เห็นปะอันนี้คือตั้งค่าเวลานะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแสดงเวอร์ชั่นนะครับ ประมาณนี้ อ่าเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่ผมลองให้ดูคร่าวๆนะครับ เพราะว่าภาษาไทยมันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ลองลองใช้ภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เนาะนะครับ กดย้อนกลับไปนะครับ
ต่อไปนะครับเราจะเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธนะครับ หูฟังบลูทูธเนี่ยไม่ควรเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ เสียงเพลงมันจะไม่ติดนะครับ ให้เราเอาหูฟังบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปก่อนนะครับ ก็คือตัวหน้าจอ CarPlay นั่นเองนะครับ ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะฟังเพลงนะครับ ให้เราเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับ เข้าเครื่องกับตัวจอ CarPlay ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดค้นหานะครับ ถ้าเราเปิดหูฟังนะครับบลูทูธตัวเครื่องก่อนนะครับ แล้วเรากดค้นหาเนี่ยมันจะขึ้นชื่อบลูทูธของเรานะครับ ขึ้นแล้วนะครับหูฟังบลูทูธของเรานะครับ มันขึ้นว่า คิว ยี่สิบแปด นะครับ กดแตะทีนึงนะครับ กดปุ่มกลางเชื่อมต่อนะครับ ถ้ายกเลิกปุ่มนี้นะครับ ปุ่มขวามือนะครับ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นว่า คิว ยี่สิบแปด นะครับ ต้องขึ้นว่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วนะครับ เครื่องรุ่นของเรา คิว ยี่สิบแปด เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดย้อนกลับนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเชื่อมต่อนะครับ Apple CarPlay นะครับ หรือว่าถ้าใครใช้ Android นะครับ เชื่อมต่อ Android Auto ก็ได้นะครับ หรือเข้า Phone Link ก็ได้นะครับ เข้าได้ สอง แบบนะครับ ของผมเนี่ยเป็นระบบ Android นะครับ ก็จะเข้า Android Auto นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องเปิด Bluetooth นะครับ ค้นหาชื่อว่า คา บี ที สี่ ดี ดี สาม นะครับ แล้วก็มีให้กรอกด้วยนะครับ ก็คือโค้ดของเขานะครับ ศูนย์สี่ตัวนะครับ บางเครื่องไม่ต้องกรอกก็มีนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเปิดบลูทูธเครื่องของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้มันก็จะขึ้นนะครับ ก็คือตัว ชื่อบลูทูธตัวเครื่องนะครับ ของตัวหน้าจอ CarPlay นะครับ ให้เรากดเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าจับคู่นะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ จับคู่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มือถือไม่ต้องยุ่งแล้วนะครับ รอพักหนึ่งนะครับ มันจะเชื่อมต่อเข้ากับตัวเครื่องเลยนะครับ หน้าจอ CarPlay นะครับ
อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ หน้าจอแบบนี้นะครับ เรายังไม่ได้เปิดตำแหน่งนะครับ แนะนำนะครับให้เปิดนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ นี่นี่ เปิดตำแหน่งอันนี้นะครับ หน้าจอจะทำงานปกตินะครับ หน้าจอขึ้นแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะไปไหนเราก็กดไมค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ พูดนะครับ ก็คือ เราจะไป Big C อ่ามันก็จะขึ้นนะครับ Big C นะครับ มันจะเลือกบริเวณใกล้เคียงก่อนนะครับอ่าผมเลือก Big C อันแรกเลยนะครับ ก็คือใกล้เคียงนะครับ แปด นาทีถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดเริ่มต้นเลยนะครับ แค่นี้นะครับก็ทำงานปกติเลยนะครับ มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะมีแอปรองรับนะครับ Google Map นะครับ แล้วก็มีแอปเพลงนะครับ Music แล้วก็โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ตั้งค่าของหน้าจอ CarPlay นะครับ เราเข้า Google Map นะครับ หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถแบ่งจอได้นะครับ หรือว่ากดเต็มจอก็ได้นะครับ กดอีกทีหนึ่งหรือข้างล่างกดตรงนี้ก็ได้นะครับ กดแบ่งจอได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ กดเรื่องเพลงนะครับ ถ้าเลือกเพลงนะครับ ถ้าเราหาโฟลเดอร์ไม่เจอให้เรากดเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟล์เพลงของเรามันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ โทรศัพท์นะครับ อ่าโทรศัพท์เราสามารถกดโทรได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตั้งค่านะครับ ตั้งค่านี่ลองไปตั้งเองดูนะครับ อันนี้คือมาตรฐานของตัวหน้าจอ CarPlay ตัว Android Auto นะครับ ต่อไปนะครับ กด Google Map นะครับ เดี๋ยวผมจะกดแบ่งจอนะครับ แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันขึ้นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดเยอะๆนะครับ ให้เรากดอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปของเรานะครับ หน้าจอ CarPlay มีแค่นี้นะครับ แอปที่รองรับประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ เนี่ยมีแค่นี้นะครับ หรือเรากดออกได้เลยนะครับ นี่กดออกไปเลยนะครับ กดออกก็หน้าจอกลับมาสู่หน้าจอตัวหน้าจอหลักของตัวหน้าจอ CarPlay นะครับ ถ้าเราอยากเชื่อมต่อนะครับ เราก็เข้าไป Android Auto นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อให้ปกติเลยนะครับ ประมาณนี้หน้าจอ CarPlay นะครับ ผมได้ใช้นะครับ ทดสอบการขี่ตากแดดนะครับ หน้าจอเนี่ยสู้แสงแดดได้ดีเลยนะครับ ผมปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิธีปรับแสงนะครับ ให้เราเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนจอลงนะครับ อย่างนี้นะครับ จิ้มข้างบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ปรับแสงได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ถ้าซ้าย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าเลื่อนขวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขี่กลางแจ้งเนี่ยผมปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสู้แสงแดดอุ้ยมองเห็นชัดเจนสบายๆเลยนะครับ
ใครที่ขี่กลางคืนนะครับ แล้วแสงมันจ้านะครับ ให้เลื่อนตรงนี้นะครับลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ ก็คือสว่างนะครับ
แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรูปพระจันทร์นะครับ ก็คือโหมดกลางคืนนะครับ แต่ถ้ากดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือโหมดปิดจอนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ปรับอันนี้ดีกว่านะครับ ถ้าสะดวกนะครับ แต่ถ้าอยากกระทัดรัดนะครับ กดปุ่มอีกทีหนึ่งนะ เป็นรูปพระจันทร์ก็คือโหมด ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็คือของแสงประมาณนี้ ขี่กลางคืนก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ผมรีวิวไปนะครับ มีความแตกต่างชัดเจนใช่ไหมครับ จะบอกว่าคือที่จับมือถือโดยตรงเนี่ย มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือใช้งานง่ายสะดวกใส่มือถือปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้สะดวกสบายใช่ไหมครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ตากแดดตากฝนนะครับ แบตก็โอกาสที่จะหมดไวด้วยนะครับ เพราะว่าคือมือถือของเรามันไม่ทนต่อแดดอยู่แล้วนะครับ แถมอีกอย่างคือมือถือกันน้ำก็ได้ก็จริงนะครับ แต่ลุยฝนบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ แนะนำนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะครับ จอ CarPlay นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์โดยตรงเลยนะครับ หน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ ใหญ่ก็พอสมควรนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือเชื่อมต่อ CarPlay เสร็จใช่ไหมครับ เราก็เอามือถือเก็บไปไปชาร์จแบตเลยนะครับ อย่างน้อยมือถือของเราก็ ก็ soft ลงไปนะครับ ไม่โดนแดดโดนฝนใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ก็ราคาประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ราคามันมีการขึ้นมีลงประมาณนั้นนะครับ แนะนำนะครับให้ดูส่วนโค้ดด้วยนะครับ เผื่อ Shopee มีส่วนลดนะครับ ร้อย สองร้อย นะครับ ประมาณนี้มีคูปองส่งฟรีด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เกี่ยวกับเชื่อมต่อมือถือใช้ CarPlay นะครับ รองรับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ โดยใช้งานเชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับ มือถือของเราก็ไม่ต้องมานั่งใส่ที่จับมือถืออีกต่อไปนะครับ แนะนำให้ใส่ตัวจอแบบนี้เลยนะครับ ถ้ากลัวหายนะครับ ก็ถอดปลั๊กได้นะครับ มีปลั๊กปลดนะครับ นี่ ถ้ากลัวหายนะครับ แต่ผมอ่ะผมใส่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ล็อก password ไว้นะครับ อาจจะไม่หายก็ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่คนว่าจะ safety ยังไงนะครับ หรือจะล็อกยังไงก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้คือลองหาวิธีดูเอานะครับ ประมาณนี้ครับที่ผมรีวิวไปนะครับ เกี่ยวกับหน้าจอเชื่อมต่อ CarPlay มอเตอร์ไซค์นะครับ ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ เกี่ยวกับรีวิวหน้าจอ CarPlay มอเตอร์ไซค์นะครับ บ๊ายบายครับ